สวัสดีค่ะ ให้ถ่ายได้ไหมคะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปี๊ยกก็พามาชมสวนครัวของ คุณพ่อคำพานะคะ คุณปัญญานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิ พืชผักเขียวงาม โอ้ ขยันจังเลยค่ะ พามาชมมุมนี้นะคะกำลังแดด ร่มลมตกพอดีเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้ สวยงามจริงๆเลย มีคะน้า มีผักคะน้า แล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ มะละกอก็กำลังงาม ต้นสวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีข่าด้วยนะคะ มีข่าเหลือง ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ มีปลูกผักสวนครัวแล้วก็เลี้ยงปลา ค่ะ เลี้ยงไก่ด้วยไหม ไก่ก็กำลังใหญ่กำลังโตนี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้าเปียกพาไปดูมุมโน้นนะคะ รู้สึกจะย้อนแสง พริกก็งามมากเลยค่ะ ตอนนี้ทราบว่าจะมีการขยายพื้นที่สำหรับปลูกสวนครัวด้วยใช่ไหมคะ กำลังถมที่เพิ่มอีกตรงนี้นะคะ ว้าว เนี่ย ค่ะทำถนนลงไปที่รอบนาแล้วก็จะ ล้อมรั้วใช่ไหมคะ รอบนาเลย เพื่อที่จะทำการเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยใช่ไหมคะ โอ้สุดยอดมากเลยนี่ถมที่นะคะ ถมที่เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ที่จะปลูกขยายสวนครัวออกมาตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ปรับที่นาด้วย ตอนนั้นกำลังปรับที่นาในการที่จะทำ เขาเรียกอะไรทำแปลงนาให้มันรุ่มให้มันมีน้ำขัง ให้ข้าวงามนะคะ นี่คือวิถีชีวิตบ้านๆของพี่น้องเราที่มีความสุขสงบนะคะ เพราะว่า ยุคนี้โควิดเข้ามา และเราก็ต่อสู้กับ การ ประกอบสัมมาอาชีพนี่ยากมากเลย ปกติแล้วพี่น้องเราส่วนมากก็มีอาชีพขายไม้กวาดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลงไปขายไม้กวาดที่ ต่างจังหวัดไม่ได้เขาก็หันมาที่จะปลูกพืชผักสวนครัว มีอาหารผลิตเองไม่มีอดนะคะ แล้วก็ยังได้ขายได้เงินได้ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แบบนี้ก็เป็นชีวิตที่สงบสุข แล้วก็ ชอบมากเลยค่ะ พืชผักมีแต่งามๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งเข้าไปก็คือความอดทนนะคะ ความขยันอดทน ขอบคุณมากนะคะ พ่อน้องนุจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบใจอย่างไรก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับป้าเปียกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ